สวัสดีครับ มาพบกับ Aczit TV ประจำสัปดาห์นะครับ EP นี้ผมตั้งใจทำขึ้นเป็นพิเศษนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่าช่วงนี้หลายๆ คนคงรู้อยู่แล้วแหละ ว่ามันเกิดวิกฤตนะครับ ทั้งวิกฤตโรคระบาดนะครับ ส่งผลให้ธุรกิจท่องเที่ยวในเมืองไทยธุรกิจต่างๆ ล้มหายตายจากผลกระทบจากไอตัวไวรัสเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลย มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นในใจว่าอย่างน้อยเราก็เป็นสื่อเรามีสื่ออยู่ในมือ แล้วก็มีคนติดตาม มีคนดูคลิปของเราพอสมควร เราก็เลยคิดว่าอ่ะน่าจะใช้ช่องทางตรงนี้นะครับ มาแนะนำความรู้ที่มันเกิดประโยชน์ต่อคนอื่นบ้างดีกว่า วันนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ Amazon มากนะผมบอกก่อน ชื่อตอนวันนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่า 3 อาชีพที่ทำให้ผมรอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจมาหลายครั้งแล้ว หรือว่าเอาเรียกว่าง่ายๆรีวิวอาชีพ 3 อาชีพที่ผมทำอยู่ ผมทำได้ยังไงให้รอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงที่มันเลวร้ายในช่วงเวลาต่างๆนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะ ด้วยพื้นฐานของตัวผมเนี่ย ผมตั้งธงในใจเลยว่า 1. งานที่ผมทำผมต้องมีเวลาให้ครอบครัว 2. ผมอยากกินอะไรต้องได้กิน 3. ผมอยากไปไหน เวลาไหนผมต้องได้ไป นี่คือ mindset ในการตั้งที่ผมตั้งไว้นะครับ ในการใช้ชีวิตว่างานไหนที่มันตรงกับ 3 ข้อนี้อ่ะโอเค ผมจะลองทำมันดูและผมจะทำซึ่งผมต้องบอกก่อนว่า based on ตัวผมนิสัยส่วนตัวผมเนี่ย ผมเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เกียจอันนี้บอกได้เลยนะฮะ คือใช้เวลานอนใช้เวลาอ่านหนังสือ ใช้เวลาดูซีรีส์เยอะกว่าเวลาทำงาน แต่มันก็จะมีงานที่ออกแบบมาสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์อย่างนี้ เยอะพอสมควรและยิ่งในยุคนี้ด้วยงานแบบนี้ หรือว่าที่ตอบสนองกับไลฟ์สไตล์อย่างนี้มีค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ใช่ว่าขี้เกียจไปซะทุกเรื่องนะ ผมแค่บอก based on พื้นฐานของผมก่อนผมเป็นคนนอนเยอะ 3 อาชีพที่ผมทำอยู่ตอนนี้มีงานอะไรบ้าง อาชีพแรกครับ นั่นก็คือการขายสินค้าบน Amazon อันนี้คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมขายสินค้าอยู่บน Amazon ผมขายจิวเวลรี่ผมขาย Desk Organizer ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะออฟฟิศนะครับ อันเนี้ยมันเป็นรายได้ที่ถาวรเรียกว่ามั่นคงสุดๆเลยดีกว่า ซึ่งผมทำตรงนี้มา 9 ปีแล้ว รายได้ก็เหมือนคลิปที่ปักหมุดที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณยอดขายต่อเดือน 8-9,000 เหรียญ หักลบกบหนี้ก็ตกอยู่ประมาณเกือบแสนแสนนิดๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือกำไรที่หักลบแล้วนะครับ ไอ้ 8,000 9,000 เหรียญเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ดาวที่สุดนะครับ เพราะว่าสินค้าของผมในช่วงเวลา 3-4 ปีหลังมาเนี่ย ผมขายสินค้าไทยค่อนข้างเยอะ ถามว่าทำไมไม่ขายสินค้าจีนเหมือนที่สอนล่ะ ก็ต้องบอกว่าสินค้าจีนมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่เผอิญว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ผมค้นพบว่าผมถูกจริตนะครับ ผมถูกจริตกับซัพพลายเออร์ไทยซะมากกว่า ฉะนั้นสินค้าในร้านของผมตอนนี้ก็จะเป็นสินค้าไทยซะส่วนมากอ่ะทีนี้มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของอาชีพการขายสินค้าบน Amazon กัน ข้อดีก็คือ 1 ผมมีเวลาว่างไปทำอย่างอื่นได้โคตรเยอะเลยครับ เพราะสินค้าของผมผมทำงานเดือนละ 2 ครั้งเองในการเติมสินค้า แต่ไม่ใช่หมายความว่าช่วงแรกผมไม่ทำงานนะ ไอช่วงปีถึง 3 ปีแรกอะโอ้ทำงานโคตรหนักเลย ในการ research สินค้าในการหาผู้ประกอบการในการหาโรงงาน ในการหา sourcing ต่างๆ พวกนี้ผมทำงานหนักมาก่อนแล้ว แต่หลังจากนั้นถ้าสินค้ามันพอมีตลาดให้ลงไปเล่นได้บ้าง ผมสบายครับ หลังจากนั้นก็ลากยาวมาเลย 6 ปีก็คือขายสินค้ายังเป็นตัวเดิมอยู่ ขายสินค้าหมวดเดิมๆอยู่ มันก็ยังสร้างยอดขายในหมวดสินค้าที่เราลงไปวิเคราะห์ได้แล้วว่าเราจะไปแทรกในกลุ่มตลาดตรงไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าโอเค มันก็ทำให้ผมมีเวลาว่างทุกๆกลางหรือสิ้นเดือนเนี่ย จะมีทีมงานมานั่งแพ็คของที่ออฟฟิศผมนะครับ ผมจ้างเป็น outsource นะ ต้องบอกก่อนว่าผมทำงานแบบนี้ขายสินค้าบน Amazon ผมไม่มีพนักงานประจำสักคนนะครับ ยกเว้นบริษัทบัญชีที่ผมจ้างนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพนักงานประจำไหม แต่ทำงานที่บ้านเขาอะอันนี้แหละคือที่จ้างประจำ นอกนั้นผมทำเองหมดแล้วก็จ้างพนักงานแพ็คของทั่วไปธรรมดาครับ ส่งของเดือนละ 2 ครั้ง กลางเดือนกับปลายเดือน ส่วนข้อเสียมีไหมในธุรกิจนี้ข้อเสียก็คือ 1 ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องสละเวลาให้กับธุรกิจนี้พอสมควร เพราะในเมื่อคุณยังไม่รู้เลยว่าซัพพลายเออร์คุณคือใคร คุณจะขายอะไรอะไรเหมาะสมกับคุณ และคุณจะไป share market ตรงเนี้ยได้ตรงส่วนไหนของตลาดบน Amazon ต้องบอกตรงๆว่าแม้ว่า Amazon จะมีคู่แข่งที่ขายสินค้าอยู่บน Amazon ค่อนข้างน้อยนะประมาณ 2-3 ล้านคน แต่คนซื้อเนี่ยมี 300 ล้านคน ต้องบอกว่าอีก 2-3 ล้านคนเนี่ยเป็นคนที่เก่งสุดๆอ่ะ ฉะนั้นถ้าเราทำตัวกระจอกกระจอกหรือว่าสินค้าของเราทำตัวไม่เป็นมืออาชีพร้านค้าของเราไม่ผ่านมาตรฐาน อะไรบางอย่างของมืออาชีพที่ควรจะเป็นเราก็จะไปแข่งกับเขาไม่ได้ ข้อเสียเหรอ ผมมองว่าการขายสินค้าบน Amazon เนี่ยข้อเสียก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยพัฒนาตัวเองเท่าไหร่นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมต้องบอกตรงๆว่าทำไมไม่ทำให้ยอดเพิ่มขึ้นกว่านี้ได้ไหมทำได้ครับ แต่ผมก็ต้องกลับไปเหนื่อยอีกไงใช่ไหมในเมื่อผมทำให้มันสบายได้แล้วผมขอเสพความสุขณตรงนี้ผมพอใจที่ยอดขายเท่านี้แล้ว ความพอใจในรายได้ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ผมตั้งธงไว้แล้วว่า ผมอยากได้ยอดขายที่หักลบกบหนี้แล้วเหลือกับ Amazon มาประมาณเท่านี้อ่ะโอเค ผมพอใจแล้ว แล้วผมจะได้เอาเงินส่วนเนี้ยและเอาเวลาตรงเนี้ยที่มันว่างอยู่ไปทำอย่างอื่น โอเคไหม นี่คือข้อเสียนะครับข้อเสียมีแค่นี้เลยจริงๆมาอาชีพที่2อาชีพที่2ของผมก็คือเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ประกอบการในไทยที่อยากนำสินค้าไปขายบน amazon.com ผมก็รับปรึกษาคนที่ยังไม่มีสินค้าและคนที่มีสินค้าได้ด้วยข้อดีก็คือเอาข้อดีก่อนนะ1ได้ตังค์ครับแต่บอกเลยว่าอาชีพนี้มันไม่ได้ได้รายได้เยอะเหมือนที่คุณคิดนะครับสิ่งที่ผมได้ข้อดีจากอาชีพนี้มากที่สุดนั่นก็คือ connection ครับผมต้องบอกตรงๆว่าที่ผมเปิดเพจ Aczit ขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้เปิดมาเพื่อเอาตังค์จากบริการที่ปรึกษาเพียงอย่างเดียวผมหา connection สินค้าจากผู้ประกอบการด้วยก็ต้องบอกว่ามีไม่น้อยสินค้าที่ผมขายทุกวันนี้ผมได้มาจากแฟนเพจนะครับเพราะบางคนเนี่ยสมัครเข้ามาเรียนแล้วผมก็บอกว่าอ่ะไม่ต้องสมัครเรียนครับเอาเป็นว่าผมขอเป็นตัวแทนการจัดจำหน่ายสินค้าของคุณในอเมริกาแต่เพียงผู้เดียวได้ไหมถ้าได้ก็โอเคคุณไม่ต้องเรียนผมขายสินค้าให้แบบเนี้ยมันเป็นคือปกติถ้าคนขายสินค้าบน Amazon นะครับจะต้องวิ่งไปหาสินค้าวิ่งชนผู้ประกอบการเองแต่เนี่ยผมเปิดเพจ Aczit ขึ้นมามีแต่สินค้าที่วิ่งเข้าหาผมวันละหลายๆสิบสินค้านะครับทีนี้ผมก็ต้องมานั่งคัดเองว่าผมมีความถนัดในหมวดหมู่ไหนมันตรงกับหมวดหมู่ที่ผมขายอยู่แล้วหรือเปล่ามันจะมีภาษีหรืออัตราการต่อรองที่ได้ดีกว่าการไปนั่งหาซัพพลายเออร์เองโดยที่เขายังไม่รู้จักว่าคุณเป็นใครแต่ถ้าเขารู้จักคุณแล้วอะอยากเรียนกับคุณต้อมพอผมมองเสร็จปั๊บสินค้าตัวนี้เอ้ยโอเค1มีทางเลือกให้1คุณเรียน2ให้ผมเป็นตัวแทนการจัดจำหน่ายเห็นไหมฮะ มีกับได้และได้นะครับส่วนข้อเสียนั่นก็คือผมจะทำให้เพจเงียบไม่ได้ผมตั้งเพจนี้มาและก็เริ่มลง YouTube อย่างเงี้ยมาเกือบ2ปีแล้วย้อนกลับไปนิสัยของผมคือผมเป็นคนค่อนข้างขี้เกียจแต่ในความขี้เกียจของผมเนี่ยไม่ได้นับว่าผมจะไม่มีวินัยนะครับผมจะลงคลิปทุกสัปดาห์เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ยังไม่รู้จัก Amazon หรือรู้จักอาชีพอื่นๆในสิ่งที่ผมทำรอบตัวของผมเนี่ยผมอยากเอาความรู้พื้นฐานตรงนี้ไปช่วยให้เกิดแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ยังไม่กระโดดมาขายสินค้าออนไลน์ยังไม่กระโดดมาทำการตลาดออนไลน์หรือมา go online เหมือนที่ภาษาบ้านๆเขาเรียกกันนะครับผมอยากอาศัยช่องทางตรงนี้ความสามารถของผมตรงนี้ออกมาย่อยเป็นในรูปแบบวิดีโอ 10-20 นาทีเพื่อให้คุณได้ดูกันประจำทุกสัปดาห์นะครับอันนี้คือข้อเสียเลยผมต้องมานั่งถ่ายคลิปให้พวกคุณนั่งตัดต่อด้วยตัวเองให้พวกคุณแล้วก็ลงไปเนี่ยเพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้อยู่ก็กรุณาช่วยแชร์ด้วยนะครับส่วนข้อเสียข้อที่2ใช่ไหมข้อเสียข้อที่2ก็คือการเป็นที่ปรึกษาต้องใช้ระยะเวลาในการติดตามผลค่อนข้างนานผมก็ต้องยอมรับตรงๆว่าคนที่เข้ามาปรึกษาผมไม่ได้มาปรึกษาแบบเจอหน้ากันนะครับเป็นการปรึกษาผ่านทางช่องทางออนไลน์มันไม่ได้สำเร็จ 100% ครับมันมีคนที่สำเร็จน้อยกว่าคนที่สมัครเข้ามาอยู่แล้วถ้าความตั้งใจของคุณไม่เท่ากับความตั้งใจของผมที่ผมตั้งใจสอน มันก็ช่วยไม่ได้ครับ ผมก็ช่วยได้เท่าที่ความตั้งใจของคุณจะมีมากพอ ส่วนใครที่ถามว่าถ้ามาเรียนกับคุณต้อมแล้ว มันจะได้ผลจริงๆไหมต้องถามก่อนว่า คุณตั้งใจที่จะคุยเรื่อง Amazon ทุกวันใน 6 เดือนข้างหน้านี้ได้ไหม ถ้าคิดว่าคุณสามารถมีเรื่อง Amazon อยู่ในหัว 6 เดือนทุกวัน นั่นแหละครับ คุณสำเร็จเกิน 30% แล้ว ที่เหลือก็คือฝีมือและขั้นตอนดำเนินการของเรามากกว่า มาอาชีพที่ 3 คืออาชีพเทรดเดอร์ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้เพราะผมไม่เคยพูดในเพจ Aczit เลยว่าผมเป็นเทรดเดอร์ด้วย ผมเป็นเทรดเดอร์สาย Binary Option Binary Option เนี่ยผมศึกษาด้านนี้มา 7 เดือนแล้ว เดือนแรกที่เริ่มเทรดนั่นก็คือเดือนสิงหาปี 62 เดือนแรกที่เริ่มเทรดจำได้เลยได้กำไร 10,000 บาท เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้ เรียนฟรีจากใน YouTube เลยครับ ศึกษาด้วยตัวเองจากใน YouTube แล้วเป็นเหตุผลอะไรทำไมงานเยอะขนาดนี้ ถึงต้องมาเทรดอีก เฮ้ยคุณลืมไปหรือเปล่าว่า mindset ของผมตั้งไว้ว่ายังไง งานทุกงานของผมต้องใช้เวลาน้อย และตอบสนองการใช้ชีวิตในแบบของผมคืออยากไปไหนก็ได้ไป ซึ่งตัว binary option เนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ผมค่อนข้างตื่นเต้น และผมก็ยังคงศึกษา ยังคงฝึกหัดอยู่ยังไม่เก่ง ผมเลยเลือกให้เป็นอาชีพที่ 3 ไง เพราะมันยังสร้างรายได้ที่ไม่ cover ค่าใช้จ่ายอะไรขนาดนั้น แต่มันก็พอที่จะทำกำไรได้บ้าง เท่าที่เวลาในการเทรดของเราจะเอื้ออำนวย ผมต้องบอกว่าการเทรด binary option เนี่ยมันตอบโจทย์ของผมที่ว่า 1 คุณจะเทรดเวลาไหนก็ได้ คุณถนัดเวลาไหนคุณสะดวกเวลาไหนจะเทรดก็ได้ขอแค่ความรู้คุณมากพอ ในการดูกราฟเข้าใจเหตุผลในการเข้าออเดอร์ ตรงนั้นสูงตรงนี้จะต่ำลงหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยคุณต้องมีเหตุผลในการเข้าออเดอร์เสมอ ผมศึกษาตรงนี้มา 7 เดือนก็ถามว่าประทับใจในผลงานที่ตัวเองศึกษามาไหม ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างประทับใจ เพราะฝีมือพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่า binary option คืออะไรก็เอาคำเนี้ยไป search ใน YouTube ดูนะครับ ดูเลยคุณคือต้องบอกว่าผมก็ไปเรียนรู้นะครับ จากอาจารย์หลายท่านให้จ้างอาจารย์เป็น private consult มาก็มีบ้างนะครับ ในส่วนตรงนี้แต่ไม่ใช่ว่าผมไปเรียนรู้ปรึกษากับผู้รู้ตั้งแต่เริ่มต้นไปนั่งเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยไม่ใช่ ผมทดลองด้วยตัวเองก่อน มีความรู้มาประมาณหนึ่งแล้วค่อยไปจ้างที่ปรึกษา เหมือนคุณมาจ้างผมครับ มีความรู้ Amazon มานิดหน่อยรู้จัก Amazon มาบ้าง แล้วค่อยมาจ้างที่ปรึกษา ไม่ใช่ว่าปุ๊บคุณครับ ผมอยากได้ตังค์คุณช่วยสอนผมหาตังค์หน่อย เฮ้ย ไม่ใช่ ศาสตร์แต่ละศาสตร์มีเสน่ห์แตกต่างกันหมด อาชีพแต่ละอาชีพมี way มีช่องทางในการหาเงินที่แตกต่างกันทั้งหมด ฉะนั้นคุณสนใจอะไรคุณศึกษามาก่อนนิดนึง ว่ามันถูกจริตกับคุณไหม อย่างเช่นเดียวกัน binary option ข้อดีนะครับ ผมได้บอกไปแล้วล่ะ ทีนี้มาที่ข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียคือเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูง อาชีพที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ เพราะว่าคุณไม่สามารถ control กราฟได้ด้วยตัวเองนึกภาพออกไหมมันขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดในวินาทีนั้นๆ ว่าเขามีความเห็นว่าจะให้มันขึ้นสูงขึ้นหรือต่ำลง นี่คือความเห็นของกราฟ นี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ คือเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง วิธีแก้ก็คือ คุณต้องยอมรับการสูญเสียให้ได้ คุณต้องมี money management หรือการจัดการเงินที่ถูกต้องที่คุณรับได้ คุณต้องยอมรับในตัวเองว่าเสียวันนี้พอแล้ว ชนะวันนี้พอแล้ว ไม่ใช่ยิ่งเล่นได้แล้วก็ยิ่งเล่นขึ้นอีก ไม่ใช่เสียแล้วเติมเงินเข้าพอร์ตไปอีก อย่างนี้คือไม่ถูกต้องนะครับ คนที่จะอยู่รอดในตลาด binary option ได้ณปัจจุบัน ถามว่าผมอยู่รอดไหม ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่รอด แต่ยังเป็นอาชีพหลักแบบ full time แบบไม่ทำอะไรอย่างอื่นไม่ขายไม่สอนแล้วไม่สอนแล้วยังไม่ได้นะครับ มันยังเป็นอาชีพที่ผมยังต้องเอาตัวรอดในตลาดแห่งนี้อยู่ ถามว่าผมเอาตัวรอดณปัจจุบันได้ไหม ก็ต้องตอบเลยว่าอยู่รอดได้ยังไม่ติดลบสักเดือนนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกทุกคนแต่กำไรน้อยกำไรมาก อันนี้ผมก็ขอเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวของผมแล้วกัน ถ้าวันไหนเก่งมากขึ้นกว่านี้แล้วจะมาบอกเล่าประสบการณ์ในคลิปแบบนี้เรื่อยๆแล้วกัน แล้วคุณก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่า ผมมีการเทรดอะไรยังไงเนาะนี่คือทั้งหมดนะครับ ใน 3 อาชีพที่ผมทำอยู่ณปัจจุบันนี้จริงๆเลย ทุกคนจะสังเกตได้ว่าธุรกิจของผม มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทย หรือเศรษฐกิจในไทยแค่ 30% นั่นคือธุรกิจบริการที่ปรึกษาในการขายสินค้าบน Amazon นอกนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจไทยแม้แต่น้อย แล้วสิ่งที่ผมอยากจะสื่อในคำพูดของผมทั้งหมดที่ผ่านมาคืออะไร ผมแบ่งไข่ไว้ในตะกร้าหลายใบครับ แม้ว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้ทุกคนรู้กันเนาะเงินในระบบก็น้อย โควิดมากระทบกับเศรษฐกิจอีก แล้วยังไงต่อ มันก็กระทบกับเศรษฐกิจไทยโดยตรงอีก นั่นทำให้เศรษฐกิจมวลรวมในประเทศไทย ตอนนี้ถือเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับ ถือเข้าขั้นวิกฤตแล้ว แต่ธุรกิจของผมยังอยู่รอดได้ ผมยังอยากออกไปดริงก์เวลาบ่ายสองก็ยังทำได้ ผมอยากกินข้าวเวลาไหน ผมอยากเล่นเกมเวลาไหน ผมก็ยังสามารถทำได้อยู่ เพราะอีก 70% ที่เหลือของผมไม่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจไทย หลายๆท่านที่ดูคลิปอาจจะบอกว่า เฮ้ย โควิดมันก็ระบาดทั่วโลกนะ แต่เชื่อผมเถอะ ผมแบ่งความเสี่ยงไว้แล้วครับ ธุรกิจของผมส่วนมากอีก 30-40% 50% เลยดีกว่า อยู่ในประเทศอเมริกา ซึ่งเพื่อนผมในอเมริกา หรือว่าคนที่เป็นลูกศิษย์ผมขายสินค้าอยู่ใน amazon.com ก็ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรเท่าที่ควรนะครับ แต่ถามว่ายอดตกไหมแน่นอนมันกระทบทั้งโลกครับ ยอดตกอยู่แล้ว แต่ก็มันยังมีเงินพอจับจ่ายใช้สอยที่ดีกว่าเศรษฐกิจไทยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อทั้งหมดก็คือ ถ้าวันนี้คุณทำงานเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจไทยโดยตรง นั่นก็คือมันเป็นสิ่งที่สัญญาณที่บอกคุณได้แล้วนะว่า คุณไม่ควรจะประมาทเลินเล่อแบบนี้อีก หาความรู้เพิ่มเติมให้เยอะๆ การมีธุรกิจนะครับ ในเมืองนอกเมืองนาหรือมีธุรกิจที่ไม่ใช่ในเมืองไทยเนี่ย เดี๋ยวนี้มันทำได้ไม่ยากแล้ว ทั้งหมดทั้งมวล3อาชีพที่ผมทำมาเนี่ย ผมทำด้วยตัวคนเดียวนะครับ ธุรกิจตัวคนเดียวไม่มีพนักงานประจำสักคน ทุกคนที่ผมใช้ช่วยงาน ตัดต่อวิดีโอแพ็คของส่งของ connection ต่างๆ ทั้งหลายที่มาทำงานร่วมกับผม ผมใช้บริการ outsource หมดจ้างงานเป็นครั้งคราวหมดนะครับ ถ้าหลายๆคนยังคิดว่า เอ้ย งานของเรามันต้องเป็นระบบบริษัทยิ่งใหญ่มีลูกน้อง in-house ไป10 คนอย่างเงี้ย คุณคิดใหม่เพราะโลกเราเดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลขึ้นมากแล้วครับ คลิปนี้ยาวหน่อย ผมอยากจะให้กำลังใจทุกคนฝ่าฟันในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้ ไปด้วยกันและช่วงนี้ใครจะออกบ้านก็ปิดแมสปิดอะไรด้วยนะฮะ ขอให้ระมัดระวังสุขภาพของตัวเองด้วยเนาะส่วนตัวของผมเนี่ยก็สร้างเงินมาหลายล้านบาทจากห้องเล็กๆ ตรงนี้นานแล้วล่ะครับ เห็นไหมฮะผมไม่ต้องออกจากบ้านผมก็สร้างเงินได้ ฝากไว้ให้หลายๆ คนคิดปรับ mindset ของตัวเอง ดูว่าอาชีพไหนเหมาะกับตัวเองก็เลือกเลือกเอานะครับ ตั้งธงการใช้ชีวิตของตัวเองก่อน หาเงินมาได้มากแล้วก็ควรจะไปใช้ชีวิตให้มันเหมาะสม เติมความสุขให้ชีวิตบ้าง จะได้มีไอเดียใหม่ๆ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณคิดว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ด้วย ส่วนใครสนใจเรียนกับผม ผมจะขึ้นไลน์แอดทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ติดต่อทีมงานได้เลยเนาะโอเค วันนี้ EP นี้ สวัสดีครับ